อันนี้ค่อยเปิดตอนมีปีกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นได้มอนไม่ซ้ำแน่ๆ เอาเอาไว้เลือกซ้ายขวานะ แสงมืดแล้วกัน อึ๊บ สอง ม่วง ม่วง โอ้ย จะอ้วกแล้ว อึ๊บโอ้โหผ่าม่วงไว้คุณแตงกวาแฟมิลี่ มันไม่ผ่าเลยดิหนึ่ง สอง เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ยสีขาวไอ้ที่หมายมึงไม่มาสีดำแล้วมึงไม่มาสีดำอ่ะ โอ้ย สีดำนี่เข้ากับทีมเลยมาสีขาวกูเล่นช้าเป็นอูฐเลยเนี่ยทีมกูช้าเป็นอูฐเลยมาสีขาวโอ้โหจะอ้วกแต่ก็ดีฮะได้แสงมืดนะ ยังจะโหวตอีก <laughs> มันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้เลยอ่ะมันต้องเอาไปมันต้องเปลี่ยนสไตล์เลยมันต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นเลยอันเนี้ย